ไป outing กับออฟฟิศบริษัทได้อะไร พนักงานได้อะไร โอเค ช่วงเนี้ยผมว่าหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ บริษัทรวมถึงบริษัทผมด้วยนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมไป outing ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเนาะการที่เราบอกว่า outing อ่ะจริง ๆ มันก็มีหลายรูปแบบมาก สมัยก่อนนู่นการไป outing เนี่ยก็เพื่อแบบไปคิดแผนไปคิดกลยุทธ์เนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องนี้เพราะว่าอันเนี้ยให้เครดิตกับน้องๆในบริษัทเขาบอกว่าพี่นันคิดแผนนะคิดให้ออฟฟิศให้เรียบร้อยเลย ไปถึงนู่นน่ะอยากจะพักผ่อนอยากจะเที่ยวแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีเนาะจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยว จะไปทำงานก็ไปทำงานเอาให้มันชัดๆเนาะอย่าเอาไปปะปนกัน เหมือนกับหลาย ๆ หน่วยเนาะหลาย ๆ หน่วยงานเนาะที่แบบเอ้ยเอาเรื่องงานมาไปเที่ยวเอาไปรวมๆกันแต่อันนี้ก็ไม่รู้ อันเนี้ยอันนั้นเขาจำเป็นต้องใช้งบ แต่เราเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี เราแยกกันให้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้ outing บริษัทได้อะไรพนักงานได้อะไร เรื่องหลักๆ ผมว่าของเรื่องความสัมพันธ์ ความกลมเกลียวของคนที่เป็นพนักงานเนาะผมพูดในแง่ของบริษัทก่อนเนาะพนักงานก็จะได้ความกลมเกลียวความสนิทชิดเชื้อการช่วยเหลือกันและกันในองค์กร เพราะวันนี้พอเราไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันไปคุยอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องงานน่ะมันก็จะมีความแบบสนุกสนานได้เข้าอกเข้าใจรู้จักกันมากขึ้นเนาะการช่วยเหลือกันการ support กัน แล้วถ้ายิ่งการไป outing ในแต่ละครั้งเนี่ยแล้วมันมี activity ร่วมกันในการที่ไปเล่นเกมไปทำฐานอะไรเงี้ยเออมันก็ดูสนุกเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของพนักงานก็จะดี เมื่อความสัมพันธ์ของพนักงานดี การช่วยเหลือการ support การความรักองค์กร ความผูกพันกับองค์กรมันก็จะมีสูงมากขึ้น แน่นอนการ spend เงินลงไปอ่ะมันไม่ได้ direct กลับมาหรอก มันไม่เหมือนไปซื้อโปรแกรม มันไม่เหมือนไปซื้ออุปกรณ์เอามาใช้จ่าย มันบางทีมันดูเหมือนไร้สาระ แต่ผมบอกว่ามันมีสาระสอดคล้องกันอยู่ เพราะวันนี้ถ้าคนในองค์กรไม่ทำงานเป็นทีมไม่รักกัน ผมบอกได้เลยว่า ต่อให้พี่มี material หรืออุปกรณ์ดี โปรแกรมดีๆ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ อันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนพนักงานสิ่งที่เราจะได้ครับ ก็ได้เพื่อนครับ ได้เพื่อนได้มีโอกาสไป relax ได้พักผ่อน ได้เรียนรู้ว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจแก่เรื่องงานอย่างเดียวเนาะก็ caring คนที่เป็นพนักงาน ผมบอกได้เลยว่าใครที่อยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทที่บริษัทมีการจัดเรื่องสวัสดิการพวกนี้ครับไปเถอะครับ ได้เข้าไปแบบไปเที่ยวร่วมกัน ก็จะได้เห็นกันและกันมากขึ้น ดีครับ ก็สนับสนุนให้ทุกๆ องค์กรทุกบริษัทถ้ามี budget อยากให้พาน้องๆไปพักผ่อนคลายเครียดบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาลุยงานในโค้งสุดท้ายของปีนี้กันครับ สวัสดีครับ